สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรณีพาชมนะคะ ค่ะ ไปหลังจากที่ไปเอาบุญ ไปทำบุญเททองหล่อพระพุทธรูป ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกลับมาแล้วค่ะ มากลับมาบ้านค่ะ มาถ่ายคลิปเอาอยู่ตลาดนัดบ้านเฮาหน้าโรงงานไฮเทคค่ะ นี่แหละค่ะ วิถี ชาวบ้าน วิถีแม่ค้านะคะ คนกระลายอยู่ มาจับจ่ายใช้สอย ซื้อกับข้าวกับน้ำค่ะ เชิญเด้อค่ะ ผู้ใดไปผ่านทางสายนี้ก็ไปมาหาสู่ก็แวะซื้อกับข้าวได้ค่ะ อาหารการกินผักผลไม้ค่ะ หลายค่ะ เยอะแยะค่ะ ก็มีบิ๊กซีสาขาย่อยรถสาขาย่อยอยู่เด้อค่ะ เข้าได้ค่ะ ชอบได้ค่ะอันนี้ผักสดค่ะ อันนี้เนื้อหมู
เอาแม่เอาแม่เมียซื้อแล้วบ่เอาง่ายได้น่ะของบ้าน
ค่ะ
ยังไงไลฟ์สดค่ะไลฟ์
ถ่ายคลิปเอาคนสวยล่ะเนาะ
พรีเซนเตอร์
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่ <laughs> ค่ะ
นี่สามสิบอ่ะเด็ก
ค่ะ ราคาบ่แพงค่ะ ราคา ราคาถูกค่ะ กับข้าวกับน้ำผักกระถูกค่ะ ค่ะ ป้าผักสลัดงามหลาย ผักสลัด
เขาบอกว่าอย่าหยันเลยให้มันเลี้ยงเลี้ยงก็เอามาอย่าเอามาดิบ
แม่นหยัง
จอย
แม่นหยังจ้าโอกล้วย
มันขายบ่ได้ราคาดิบน่ะ
อืม
บ่มไว้เหลียงเหลียงหอมหอมจังหน่อยเอามา
อืม
วันนี้มาเขาก็อยากขายรถได้บ่เนี่ย
อ่าแม่น
ถ้าเลี้ยงนี่อู้มันขายแซ่บอีหลีเด้
อืม ขายม่วนแท้ๆเด้บัดติเชิญนะคะ อาหารการกินเยอะแยะเลย
อันนี้
ถั่วฝักยาวก็มีมะเขือเทศก็มีปลาก็มีค่ะ
มาซื้อให้หน่อยนะคะ
ค่ะ ช่วยซื้อให้หน่อยนะคะ แม่ค้าก็น่ารักมาก
แม่ค้าพูดเพราะทุกคนพูดเพราะแล้วก็ลดราคาให้ด้วย
พูดเพราะทุกคน ค่ะ เชิญทางนี้นะคะ
เพราะว่าอยากได้เงินผม
ค่ะ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก็เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ